ฮัลโหล วันนี้เป็นอีกหนึ่งเย็นที่ special เล็กน้อยนะครับ เนื่องจากอากาศเนี่ยมันทำให้เราเหงา ก็เลยจะต้องกลับมาหาน้ององุ่น วันนี้ลองสายพันธุ์ที่แปลกมากไม่เคยได้ยินนะครับ เป็นองุ่นสายพันธุ์โดเคโตนะฮะ แล้วก็เป็นอิตาลีนะจ๊ะเบนิดีบาตาซิโอโลนะครับ ตัวนี้ให้ที่ 13% เสิร์ฟกับนี่แซลมอนจากนอร์เวย์ by เชฟยิ้มนะฮะ โอเค เดี๋ยวเรามาลองดูว่า กลิ่น เป็นอย่างไร โอ้พลัมสุกชัดเจนมากนะฮะ ในความรู้สึกว่า ค่อนข้าง เข้มแล้วก็ จัดจ้านนะฮะ dry นิดหน่อยนะครับ finish ไม่ได้ลองมาก แต่ก็คิดว่า น่าจะ ทานอร่อยอยู่นะครับ โอเค